สวัสดีค่ะ แอร์เองนะคะ วันนี้จะมาบอกประสบการณ์ค่ะ หลังจากที่นำรถนะคะไปติดฟิล์ม VOX Lady Series แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกต้องบอกเลยค่ะว่า จริงๆแล้วแอร์เป็นคนที่ ผิวค่อนข้างที่จะไวต่อแสงแดดนิดนึง เวลาขับรถทางไกลบางทีโอ้โห ขับรถไปนานๆ ก็ต้องมีการโดนแดดกันบ้าง ผิวก็คล้ำก็ไหม้บ้าง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ หลังจากที่ติดฟิล์ม VOX Lady Series แบบนี้แล้วนะคะ โหยขับรถทางไกลไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เรื่องของแสงแดด เพราะว่า ฟิล์ม VOX Lady Series ป้องกันรังสี UVA ได้ถึง 100%เลย ย้ำอีกทีค่ะว่า 100%เลย เรื่องของแสงแดดไม่เป็นอันตรายต่อผิวเราแน่นอนนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฟิล์ม VOX Lady Series มีการตัดแสงสีฟ้าด้วย เรียกได้ว่าขับรถในเวลากลางคืนเนี่ยสบายตามากๆเลย ใช้แล้วโอเคขนาดนี้เลยอยากจะชวนเพื่อนๆค่ะ สาวๆท่านไหนที่อยากมีผิวขาวผิวใสแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะกับฟิล์ม VOX Lady Series แบบนี้ แบบที่แอร์ใช้อันนี้เลย ผิวขาวใสแน่นอนค่ะ confirm